คลิปนี้นะฮะเด็กผีนะฮะเรามาอัปเดตนะครับเรื่องราวของไบรอันเอ็มเบโมนะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องแสดงความยินดีกับโปรตุเกสก่อนนะครับผมแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมแล้วก็ดาโลด้วยนะแล้วก็บรูโน่ด้วยโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมเมื่อคืนก็คว่ำสเปนได้นะแล้วก็คว้าแชมป์เป็นสมัยที่2นะครับผม ก็ถือว่า ยังคงเป็น40ที่ยังแจ๋วนะผมก็40เท่ากันแต่ว่าก็คงไม่เท่าเขานะเขาคงจะสุดยอดมากการดูแลร่างกายนะแล้วก็ยิงไป138ประตูให้กับทีมชาตินะสุดยอดมากครับผมยินดีด้วยนะครับแล้วก็มาเข้าสู่เรื่องราวนะของไบรอันเอ็มเบโมนะ เพราะว่าล่าสุดนะครับผมก็มีรายงานนะครับว่าทางด้านของสเปอร์นะครับก็มีการปลด แอน เรียบร้อยแล้วครับผม นะที่คว้าแชมป์ยูโรป้าไปก็โดนปลดอยู่ดีนะครับแล้วก็มีข่าวลือมาตลอดนะครับผมว่า ข่าวลือหรือจริงก็ไม่รู้นะเพราะว่าโทมัสแฟรงค์นะครับผมกุนซือของ เบรนท์ฟอร์ดก็จะมาคุมทีมนะครับผมสเปอร์ในฤดูกาลหน้านะครับผมซึ่ง ก็มีข่าวนะครับผมว่า ในเมื่อโทมัสแฟรงค์มาคุมสเปอร์ก็อาจจะดึงเอมโมไปด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ของเอเมโมก็คือกลางอยู่นะเพราะว่าทางเบรนท์ฟอร์ดก็เล่นแง่อยู่ก็จะดึงราคาเพราะว่าถ้าแมนยูมีเงินเนี่ยถ้าจ่ายคุนย่าได้คุณก็ต้องจ่ายเอเมโมได้อย่างเงี้ยก็ถือเป็นการดึงกันอยู่ตอนที่แมนยูก็เสนอไปแล้ว55หรือว่า45เนี่ย ก็รวมๆกันประมาณ65แต่ว่าก็ยังดึงอยู่นะครับแต่ถามว่าถึงแม้ว่ากระทั่งเอเมโมเนี่ยบอกว่าเขาชอบแมนยูมาตลอดนะก็อาจจะไม่มีผลนะเพราะว่า มันพูดคุยกับทางสโมสรก่อนถ้าทางสโมสรไม่ปล่อยก็คือไม่ปล่อยแหละถึงต่อให้ นักบอลเขารักขนาดไหนก็คงมาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องตามนั้นแหละครับผม ก็ต้องรอไปอีกปีหนึ่งถ้าเกิดไม่ย้ายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือถามว่าพอไม่มีเอเบโมมันดีไหม ก็ไม่ได้ เดือดร้อนนะผมบอกตรงคือ ตอนนี้คือ60ล้านเนี่ย เราได้คุณย่ามาแล้วเล่นทางขวานะครับ ก็อาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะปัจจุบันแล้วก็มีนักเตะอยู่อย่างเช่นอามัดก็ขึ้นเล่นตัววนก็ได้หรือจะ เอาบูโน่ไปเล่นยืนคู่กับ คุณย่าก็ได้แล้วเอาทางคาเซมิโร่เล่นกับอูกาเต้ก็ได้เพราะเมนูก็ยังมี นะครับก็ยังมีการเล่นแร่แปรธาตุอยู่และสำคัญก็คือถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็เก็บเงินตรงนี้60ล้านไว้ไปซื้อวิกตอร์โยเคเรสก็ได้ เพราะโยเคเรสเองก็ยังมีข่าวกับแมนยูอยู่ก็ยังเป็นไปได้ที่ต้องมานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เอเมโมก็ไม่เสียหายได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ให้เขาเก็บไว้ถ้าเกิดเขาไม่ขายให้เขาเก็บไว้หรือถ้าเกิดเขาจะขายกับสเปอร์ก็แล้วแต่เขา ก็ตามนั้นเองครับก็ถามว่า เด็กผีก็อย่าไปคาดหวังเยอะแต่ถ้าเกิดได้มันก็ดีนะครับแต่ว่าเราก็เสียตังค์ไง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะแล้วตัวที่มีก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอามัดก็ยังมี ไมนูบูโน่ก็ยังเล่นได้อยู่เล่นแร่แปรธาตุหมุนเวียนไปไปเอากองหน้าก็ได้ไปเอาเงินตรงนี้ไปลงที่แบบวิกตอร์ยูเคเรสก็ได้ก็ถือว่าเป็นการที่ดีอยู่นะอันนี้ก็เด็กผีก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดใจบันทึกรายการโปรดแล้วก็ repost ให้กับผมด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมปักเสื้อไว้คลิปที่แล้วนะปักเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมเป็นเสื้อรำลึกนะครับทริปเปิลแชมป์นะครับปี 999 นะเพราะฉะนั้นก็กดที่ตะกร้าแล้วก็จดตรงคลิปหน้าช่องได้เลยผมฝากเลยครับเด็กผีบาย